สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับช่องกระแตน้อย Channel กระแตน้อยพามากินก้อยหอยเชอรี่ค่ะมื้อนี้ก้อยใส่บักกอก แต่วิธีทำบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งค่ะ
เอาไว้งวดหน้าเนาะครับเนาะ
เอา
มาครับมาแซ่บๆนำกันครับฮะนี่ก้อยหอยฝีมือน้องกระแตคือเก่าครับ แม่กุ๊ก
กระแตน้อยได้ยอดผักไทรมาพร้อมยอดผักไทรหรือว่าหมักมะระเพิ่นได้หน่วยมากับบักแตง
เอาเลยได้ข่อย
เอานั่นเด้อค่ะแซ่บๆนำกันเด้อโอ้กระติบข้าวเอาวางไว้ข้างล่างคือเก่าเสื่องไว้มันลมเดี๋ยวข้าวสิแห้ง มื้อนี้อากาศเป็นสิเย็นๆ
บรรยากาศโต้ลมหนาวคือเก่าเหรอครับมื้อนี้
เปลี่ยนข้างบ่เนาะ ได้บักแตงน้อยจากสวนยายหน่วยใหญ่บ่เอา เอาหน่วยน้อยมันเอายอดผักใส่ยุบ
ยอดงามๆแม่นเนาะ
ยอดงาม
สู้หมากบ่ได้เขา
ยอดมันยังขมบ่แห้งเอาข้างนี้ลองเอาข้างนี้มันก่อนจั่งบ่กีดกันนะ <laughs> หัวหอยหัวใหญ่ๆ
มื้อนี้มาแพ็คคู่ครับมื้อนี้เป็นจั่งใดแตงเจ้าเป็นจั่งใดวะสู้สดบ่ได้เด้อวะ
ยุบคืออยู่ตัวละเอายอดผักใส่ยุบหน่วยมันขมบ่จัก
บ่ขม พอดีกิน
<laughs> ขมแห้งบ่จัก แต่ยอดนี่พอดี
หน่วยสิพอดีครับหน่วยหมากมะระครับ พอดีกัดนะครับ
ใส่บักกอกนำพี่น้อง ก้อยหอยเชอรี่ลองเอาบักกอกใส่เบิ่ง ม่วนใส่กับผักไส่บาดนี้
ก้อยใส่บักนาวไปอีกอย่างหนึ่งเนาะ บักกอกหอมบักกอกนะครับ ก้อยใส่บักนาวก็สิออกไปทางบักนาวครับ แกมกับหมากมะระ ผมเข้ากันครับ
<laughs> บ่ รอบักเขือมา ลองเบิ่งบักเขือก่อน บักเขือใหม่ หวาน โอ้
โอ้ มาแล้วครับ
มื้อนี้มานั่งรับลม <laughs> อยู่กลางทุ่งนามื้อนี้
เนี่ย ขอโทษขออภัยนะครับ ถ้ามีเสียงลมเนี่ยก็ได้ครับ
หัวใหญ่
ลมเนาะ
โอ้ อากาศก็เป็นสีเย็นๆ พี่น้อง แล้วสินั่งตากแดดเอา มันคือจั่งสิเหลื่อมๆ ตา <laughs> มันจั่งอุ่นตากแดดนี่ แตงน้อยอ่อน หวาน บ่เอาบ่บักแตง
เอาแม่จ้ะ โอ้ย ลมครับมา
คิดว่าลมพัดจะปลิวไปแล้ว <laughs> มันเป็นลมพัดเย็นสบาย ลมพัดเย็น เย็นหนาว <laughs> ได้หัวละคำ เอาบักกอกออกก่อน
อืมอืมครับครับครับ จวดจาดอยู่ตัว วันนี้ก็บ่ค่อยจวดจาดเลยเนาะครับ ผมมีอยู่พริกหน่วยกัดน้ำอยู่ครับมื้อนี้ ใส่เผ็ดหลายบ่ได้แต่หน่วยขี้น้ำบ่ได้ครับ
เอาพริกล้อมากัดเอา เพื่อหยังเพื่อให้กระแตน้อยมานั่งเป็นหมู่นะ
นั่งเป็นหมู่อบอุ่นนะครับ
นั่งตากลมเย็นเลย มักใส่รสขมมักแตงรสหวานพอดีตัดกัน
แฮงสดแฮงแซ่บ ใครในบ่เผ็ดปานใดครับ
ได้ พอยำได้อยู่บ่ <laughs> กระแตน้อยคั้นใส่บักนาวใส่เกลือเพิ่นว่าให้มัน ยำง่ายยำพลอย ก็ยำพลอยดีเด้อพี่น้อง ลองเอาคั้นเบิ่งเด้อ
นี่ตัวครับมันขาดบ่ได้ครับ กินกับหยังก็แซ่บ
หอมบักกอก ลองสวดใส่คือดีเนาะ
ช่วงนี้บักกอกกำลังหลายนะครับ หน้าบักกอกครับช่วงนี้
ข้างในหวาน แต่เปลือกยังหยาบแหน่จักหน่อยอยู่ โอ้
ดูบักแตงจ้ะ
ลองเบิ่ง
สะบอนหวานเขาลองเนาะ
หน่วยอ่อน
มันจะออกหวานหน่อยๆครับ โอ้ลม
มาทีแรกคือจั่งลมบ่แรงปานใด นั่งไปนั่งมาคือลมเริ่มแรง
หัวหอย แต่หัวใหญ่ๆนะครับ
สดใสหลายๆเจ้า เอา
โอ้ยบ่สดครับ สู้สดบ่ได้นะครับ
เจ้าสดเดี๋ยวข้อยอยู่ <laughs> กินได้คำบ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะพี่น้อง <laughs> หัวส่ำนี้ นี่แหละ <laughs> มักมะระเบิดบ่เอาบ่ผักใส่ <laughs> หมากมะระกับยอดผักใส่ก็เอิ้นหมากมะระ
เอิ้นว่าบักมะระตัว
เนาะ <laughs>
อืม
ลมแฮงพี่น้องลมแฮง
นี่มีบักเขืออยู่ครับ
ลมแฮงหลายเทถาดผักไปเบิดแล้วพี่น้อง
โอ้ลมแห้งครับบัดตาแห้ง
เพิ่นว่าเห็นว่าอากาศดีก็เลยว่ามานั่งอยู่ข้างนอก พามาเบิ่งบรรยากาศข้างนอก จะอยู่บ่บักเขือ
อยู่อืม
บ่าวกำกับกระแตน้อยกินบ่สุภาพจั่งใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ
แนวใดบ่ดีก็ติชมก็ได้เนาะครับเนาะ บ่าวกำก็สิค่อยปรับปรุงกันเนาะครับ แนวใดบ่ดีก็ได้
เหี่ยมือเหี่ยมือ โอ้ ว่าสิยุบสองหัว
อืม
สิบ่แล่นมื้อนี้ <laughs> อะ ยัง ม่วนให้เบิดก่อนผักใส่ ยอดหมากมะระ
อืม
<laughs> ถนัดเอิ้นตั้งแต่ยอดผักไส่พี่น้อง ยอดผักไส่หรือว่ายอดหมากมะระนั่นล่ะค่ะ
กำลังงามนะครับ ยอดกำลังหลาย
กำลังหลายแต่ว่าเดี๋ยวสิเบิดละ น้ำหมักมะนาวก็ออกขมไปหน่อย มันบ่ขมแฮง ขมพอดีกิน
สดเอาครับ มันจั่งแน่นอนครับ
เอาเลยจ้า บาดนี้
ยุบมันเลยหน่อยครับ
สดเอามันจั่งได้หลายหัวบ่
เอาพ่อบ่
พอแล้ว
ค่อยเอาเลยหั่นน่ะ
เอาเลย เกี่ยมะกอกออกให้ ใส่มะกอกสามหน่วย ขอรออยู่บาดนี้ ลมก็พัดความเย็น เนี่ย มันมีแนวเต็ง นั่งเลย ลมพัดอามานี่เลย จักตอนบักพริกได้มีนะ หัวหอยต้ม เอาส่ำหนึ่ง ส่ำพอดี พอดีหยำง่าย ถ้าต้มโดนนี่มันสิออกเป็นหยาบๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง ต้องเอาส่ำหนึ่ง มาคั่นใส่เกลือกับบักนาว มันก็จะพลอย
มันสิขึ้น พลอยนะครับ บ่ค่อยหยาบนะครับ โอ้ย
เอา ค่อยพอแล้ว
มาให้กำลังใจเลย
นั่งให้กำลังใจแล้ว โห ลมพัดมาแล้ว มานั่งรับอากาศหนาวเย็น แดดอยู่หักเย็น จั่งใดคั้นใส่อันนี้ยำง่ายกว่าเก่าเนาะ <laughs>
โอ้ กินง่ายเลยครับ
ซดน้ำใส่ <laughs> เดี๋ยว กิ่งหน่วยบักกอกมาเต็งไว้ก่อน เดี๋ยวลมสิพัด กระแตน้อยก็ขอบคุณหลายๆ นะคะ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมกระแตน้อย แล้วก็มาเป็นกำลังแรงใจให้ คอมเมนต์ทุกคอมเมนต์กระแตน้อยก็สิคอยทยอยตอบให้เนาะค่ะ บางทีก็อาจจะตอบให้บ่ท่วงบ่ทันเนาะค่ะ เนี่ย
หยอดเนาะ <laughs> เข้าไปหลายหัวครับเมื่อกี้ <laughs> สดหลายโพดครับ โอ้ แซ่บคือเก่าครับ ฝีมือน้องกระแตก้อยหอยมื้อนี้ครับ กินจักเทื่อตัวนี้ เทื่อที่สอง เทื่อที่สาม เทื่อที่สองแล้วเนาะ
ก้อยหอยนี่ยังบ่ทันได้ก้อยนะ
ยังบ่ทันได้ก้อย
เพิ่งก้อย เพิ่งก้อย
เอากำก็เป็นหลงๆ ลืมๆ นี่แหละครับ <laughs> อ่ะ ก็ฝากด้วยนะครับ ช่องกระแตน้อย Channel ครับ กินก้อยหอยมื้อนี้ครับ
ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า มื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำก็ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ